ราคาทองคำเมื่อวานนี้นะคะ ปรับตัวขึ้นแรงในช่วงเช้าในตลาดเอเชียนะคะ พุ่งขึ้นทำระดับสูงสุดครั้งใหม่ เหนือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ยู เอส ดอลลาร์ออนซ์ในทันทีที่มีการประกาศนะคะ จากคุณวลาดิเมียร์ปูติน ผู้นำรัสเซียในการเปิดฉากปฏิบัติการทางการทหารในยูเครนนะคะ ปัจจัยเหล่านี้ก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยมีการเทขายสินทรัพย์เสี่ยงนะคะ ตลาดหุ้นทั่วโลกปรับตัวลงแรง สกุลเงินดิจิทัล ดิจิทัลก็ปรับตัวลงแรงมีแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยจนดันให้ทองคำค่ะ ปรับตัวสูงขึ้นตลอดช่วงการซื้อขายของในตลาดเอเชียนะคะ ต่อเนื่องมาจนถึงช่วงต้นในตลาดยุโรปค่ะ จนกระทั่งทองคำพุ่งขึ้นแต่ระดับสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ยู เอส ดอลลาร์ออนซ์นะคะ ซึ่งประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ย ถือว่าเป็นระดับสูงสุดในรอบกว่า หนึ่ง ปี ห้า เดือนเลยนะคะ แต่หลังจากนั้นค่ะ พอตลาดสหรัฐเปิดปุ๊บเนี่ย แรงขายในตลาดทองคำก็เรียกได้ว่ามหาศาลนะคะ มีแรงขายกดดันออกมา ส่วนหนึ่งคือแรงขายทำกำไร แรงขายทางเทคนิค เพราะว่าทองคำเองเขาอยู่ในภาวะซื้อมากเกินไปนะคะ หรือว่าภาวะ overbought อีกส่วนหนึ่งค่ะ นักลงทุนที่เขาขาดทุนในตลาดอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้น ตลาดคริปโตเคอเรนซี ก็มีการขายทำกำไรทองคำออกมาเพื่อโยกนะคะ ผลกำไรเนี่ยอาจจะถือเป็น cash หรือว่าเงินสดนะคะ หรือจะเอาไปโปะขาดทุนในสินทรัพย์อื่นๆ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ทองคำมีแรงขายนะคะ อีกจุดทำให้ทองคำปรับตัวลดลงนะคะ ปัจจัยเหล่านี้ทำให้ทองลงแรงนะคะ ลงจนเรียกได้ว่าหลุดแนวรับสำคัญจน trigger ทำให้เกิดแรงขายทางเทคนิคเพิ่มเติม แต่อีกส่วนหนึ่งค่ะแรงขายเกิดอีกหนึ่งระลอกใหญ่ๆในช่วงประมาณตีสองนะคะของตามเวลาไทย ตอนนั้นเนี่ยคุณไบเดนนะคะประธานาธิบดีสหรัฐมีการออกมาแถลงการนะคะ ซึ่งล่าสุดคุณไบเดนเขามีการออกมาตรการ sanction ออกมาตรการคว่ำบาตรเพิ่มเติมต่อรัสเซียนะคะ ก็คือเรียกได้ว่าหามาตรการเพื่อจำกัดความสามารถของรัสเซียในการทำธุรกิจในสกุลเงินหลักนะคะ รวมถึงจะมีการคว่ำบาตรนะคะ ตัวธนาคารหลายแห่งในรัสเซีย รวมถึงรัฐรัฐวิสาหกิจบางแห่งของรัสเซียด้วยนะคะปัจจัยเหล่านี้เองถึงแม้ว่าจะเป็นมาตรการ sanction แต่นักลงทุนตีความว่ามาตรการดูจะไม่รุนแรงค่ะ รุนแรงน้อยกว่าที่เคยประเมินไว้นะคะ อีกส่วนหนึ่งคือต้องยอมรับว่าสหรัฐเองสหภาพยุโรปเองก็ยังเลือกที่จะไม่ตัดรัสเซียออกจากระบบการชำระเงินระหว่างประเทศของธนาคารทั่วโลกนะคะ รวมถึงคุณไบเดนเองก็ยืนยันชัดนะคะว่ากองกำลังของสหรัฐเนี่ยจะไม่เข้าไปสู้รบในรัสเซียนะคะ นาโต้เองก็ยืนยันนะคะว่ายูเครนไม่ใช่สมาชิกนาโต้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้กำลังทางการทหารของพันธมิตรในนาโต้กับยูเครนก็ถือว่าไม่ใช่ option นั้นเหมือนกันนะคะ ปัจจัยเหล่านี้เองยิ่งกระตุ้นแรงขายในตลาดทองคำทำให้ทองคำค่ะร่วงจาก high เมื่อวานนี้ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ลงมาเกือบเกือบร้อยเหรียญเลยนะคะ ประมาณ เก้าสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์เลย ลงมาแตะระดับต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเเก้า ยู เอส ดอลลาร์ ออนซ์ ก่อนที่จะมีการฟื้นตัวขึ้นมาเคลื่อนไหวอยู่ราวๆ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ยู เอส ดอลลาร์ ออนซ์ ณ ขณะนี้ค่ะ จะเห็นได้ว่าภาพรวมทองคำมีความผันผวนนะคะ อย่างที่เคยเรียนมาตลอดว่าปัจจัยภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยมักจะส่งผลกับทองคำในช่วงสั้นๆนะคะ และท้ายสุดแล้วก็จะตามมาด้วยแรงขาย การปรับเปลี่ยนการเคลื่อนไหวทองคำเมื่อวานนี้ตอกย้ำคำพูดดังกล่าวชัดเจนนะคะ ดังนั้นยังคงแนะนำเหมือนเดิมค่ะ นักลงทุนควรจะขายทองคำเมื่อทองคำมีการดีดตัวขึ้นทดสอบแนวต้านนะคะ วันนี้ประเมินแนวต้านแรกไว้ในโซนประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ยู เอส ดอลลาร์ ออนซ์ ค่ะ ถ้าหากว่าดีดตัวขึ้นไปผ่าน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ยู เอส ดอลลาร์ ออนซ์ นะคะ ถือทองไปขายที่แนวต้านถัดไปนะคะ บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ยู เอส ดอลลาร์ ออนซ์ นะคะ โดยที่มีแนวต้านอีกหนึ่ง step ค่ะ อยู่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ยู เอส ดอลลาร์ ออนซ์ ค่ะ ดีดตัวขึ้นมาไม่ผ่านแนวต้านที่ว่าแนะนำขายทำกำไรออกไปเพื่อลดความเสี่ยงของพอร์ตลงทุนนะคะ ทั้งในแง่ของคนที่ซื้อเอาไว้เมื่อตอนตอนทองคำอ่อนตัวลงเมื่อคืนนี้นะคะ หรือใครอาจจะขายไม่ทันในช่วงก่อนหน้า การหาจังหวะดีดตัวของทองคำนะคะ ในการแบ่งไม้ขายออกไปเพื่อลดความเสี่ยงของพอร์ตลงทุนถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะคะ หลังจากนั้นรอการอ่อน แปดร้อยแปดสิบแปด ยู เอส ดอลลาร์ ออนซ์ ถึงประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์ ออนซ์ นี่คือจุดแบ่งไม้ในการเข้าซื้อค่ะและถ้าหากว่าทองคำหลุด low ของเมื่อคืนนี้บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ ออนซ์ ให้ชะลอการเข้าซื้อออกไปนะคะ เพื่อรอซื้อบริเวณแนวรับถัดไปบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม ถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด และมีระดับถัดไปอีกจุดหนึ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม ยู เอส ดอลลาร์ ออนซ์ ค่ะ เน้นดิดตัวขึ้นไปนะคะ ขายออกไปนะคะ เพื่อลดความเสี่ยง รอจังหวะย่อตัวจึงกลับเข้าซื้ออีกครั้งหนึ่ง ถ้าหากว่าทองคำไม่หลุดโลของวันก่อนหน้านะคะ พร้อมกับติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด นอกจากประเด็นยูเครนนะคะ รัสเซีย แล้วก็ชาติพันธมิตรแล้ว สิ่งหนึ่งที่ต้องติดตามต่อคือคืนนี้ค่ะ จะมีการเปิดเผยตัวเลข ตัวเลขที่เป็นมาตรวัดเงินเฟ้อของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะคะ ตัวเลขที่ว่านั้นก็คือตัวเลขดัชนีการใช้จ่ายส่วนบุคคลหรือว่า Core พี ซี อี ค่ะ รวมถึงจะมีการเปิดเผยยอดสั่งซื้อสินค้าคงทน การใช้จ่ายและรายได้ส่วนบุคคล และยอดทำสัญญาขายบ้านที่รอปิดการขายนะคะ ตัวเลขเงินเฟ้อเป็นตัวเลขสำคัญค่ะ ถ้าหากว่าตัวเลขในคืนนี้ช่วงเวลาประมาณ สองทุ่มครึ่งบ่งชี้ถึงภาวะเงินเฟ้อที่ยังคงพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงนะคะ ส่วนหนึ่งอาจจะกระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ช่วยป้องกันความเสี่ยงจากเรื่องของเงินเฟ้อ แต่อีกส่วนหนึ่งค่ะจะกลับมากระตุ้นการคาดการณ์การขึ้นดอกเบี้ยของเฟดนะคะ ซึ่งจะเป็นปัจจัยกดดันทองคำได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นคืนนี้ค่ะ สองทุ่มครึ่งอาจจะมีการเคลื่อนไหวผันผวน ดังนั้นนักลงทุนควรจะระมัดระวังในการลงทุนเพิ่มมากขึ้นค่ะ ก่อนจะลากันไปวันนี้เบนขอฝากโปรโมชั่นของ YLG Futures นะคะ ตอนนี้ระวังหลักประกันนะคะเอ่อเรียกได้ว่าตาม ที เอฟ อี ซี แต่ว่าค่าคอมมิชชั่นลดจากค่าคอมปกติเนี่ยราวๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะเข้ามาดูรายละเอียดได้ในเว็บไซต์ค่ะเอ่อนอกจากนี้ใครสนใจเทรดในตลาด Futures ต่างประเทศนะคะก็สามารถมามาเปิดพอร์ตลงทุนกับ YLG Futures ได้ค่ะ เพราะว่า YLG Futures มีการร่วมมือกันกับ ซี เอ็ม อี Group นะคะ ตลาดอนุพันธ์ที่ใหญ่สุดในโลกเนี่ย พานักลงทุนไทยไปเทรดสัญญา Futures ต่างประเทศค่ะ